ผมมีเรื่องสำคัญมาก ที่จะต้องคุยกับคุณ
เรื่องสำคัญ
เชิญครับ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร นี่คือนิทาน เป็นคนของผมเป็นผู้ช่วยผมมานานแล้ว ไว้ใจได้
สวัสดีครับ คุณประกอบมีอะไรให้ผมช่วยเหรอครับ
คืออย่างนี้นิทาน ตั้งแต่วันนี้ คุณพรวลัย จะมาเรียนรู้การบริหารโรงพยาบาล ที่นี่ อย่างที่คุณรู้อยู่แล้ว ผมกำลังจะหย่ากับงามพิษ ก่อนคุณพรวลัยจะได้รับตำแหน่งใดๆก็ตามที่ผมจะแต่งตั้ง ก่อนที่เราจะดีลกับผู้ถือหุ้นรายใหญ่และผู้บริหารอื่นๆของโรงพยาบาลได้ เรื่องทั้งหมดในวันนี้ในห้องนี้ คุณต้องเก็บเป็นความลับ